ครัวคุณต๋อยวันนี้อยู่ที่จังหวัด
ปราจีนบุรีค่ะ
อ่าร้านอะไรนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรสมุนไพรคุณต้อค่ะ
ครับผมอ่าฮะเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ยี่สิบสองปีอ่ารุ่นที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ รุ่นที่สองค่ะ
อ่าฮะอันนี้ก็คือเป็นสูตรสมุนไพร
ใช่แล้วค่ะ
อ่าฮะโอเคครับผมงั้นเรามาดูเมนูแนะนำคือ
ค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นลูกชิ้นหมูปิ้งค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา
นี่ ว้าวโหน้ำจิ้มแซ่บมาก
ค่ะ ต่อไปก็เป็น ลวกจิ้มเนื้อรวมนะคะ จะมีเนื้อสด ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยค่ะ
เนื้อรวมนะครับ
ใช่
ว้าวและนี่คือ
อันนี้เป็นลวกจิ้มหมูรวมนะคะ
เป็นหมูรวม
มีลูกชิ้น หมูหมัก หมูตุ๋นค่ะ
ครับผมแล้วประเภทก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นอันนี้เส้นเล็กแห้งหมูรวมนะคะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะเส้นเล็กแห้งหมูรวม
อ่าและนี่คือ
แล้วก็เส้นหมี่น้ำเนื้อรวมค่ะ
ครับผมต่อด้วย
เส้นเล็กแห้งเนื้อรวมค่ะ
อ่าและที่พลาดไม่ได้คือ
เส้นเล็กหมูรวมค่ะ เส้นเล็ก
อ่าฮะแต่ที่เราเห็นเส้นเล็กเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงเนี่ย
ใช่ เส้นเล็กของเราเป็นเส้นผัดไทยค่ะ มันจะเหนียวนุ่มกว่า
อ๋อว้า วอ่าฮะ
อื่นนะคะ
ครับผมอ่าฮะแล้วทีนี้นอกจาก พวกก๋วยเตี๋ยวแล้วมุมนู้นล่ะครับ
ขนมหวานนะคะ ก็จะเป็นแต่ละวันจะไม่จะแตกต่างเปลี่ยนกันไปนะคะ วันนี้จะแนะนำเป็นคองแคงกะทินะคะแล้วก็กล้วยไข่บวชชี
ครับ แต่มีขนมหวานทุกวันแตกต่างกันไปนะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค อ่ะฮะแล้วถ้ามาจังหวัด
ปราจีนบุรีอย่าลืมแวะมาทานร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรสมุนไพรคุณต้อด้วยนะคะ
เชิญครับ ปักหมุดมาเลย